ช่อง Proud Isan Proud Isan Channel ภูมิใจเสนอ ช่วง คำอีสานที่สาบสูญ
สิบนิ้วพนม
เชิญพบกับ ซีรีส์รำวง
จะขอไหว้
ทางช่อง Proud Isan เร็วๆนี้
พระพุทธพระธรรมอีกทั้งพระสงฆ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Proud Isan อีสานแห่งความภูมิใจ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ คำอีสานที่สาบสูญ คำอีสานที่สาบสูญเนี่ยคงจะเข้าใจนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นคลิปที่3แล้วเด้ ที่เฮานำเสนอ ช่วงนี้ก็ ใครผู้ใดเพิ่งเข้ามาเนาะ ก็ให้ฮู้ว่าเป็นช่วงที่เฮาเอาคำเก่าๆของอีสาน คำสมัยพ่อสมัยแม่สมัยเฮายังเด็กน้อย ผู้ใดที่อายุประมาณ 50 ขึ้นเนาะ สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยยังพอได้ยินอยู่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าหรือว่าเฮาเองก็ใช้บางคำ แต่ที่นี่คำพวกนั้นล่ะ มันหายไปแล้ว พอสมัยนี้เขาเจ้าบ่เว้าแล้วเด้ บ่พากันเว้าแล้ว มันก็เลยสาบสูญ ที่นี่พอมันสาบสูญเนี่ย ก็เลยเอากลับขึ้นมา เป็นหยังไงเอากลับขึ้นมาเพราะว่ามันสิมีประโยชน์ ในมือข้างหน้าบ่จักกี่ปีนี่ล่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่า อาเซียนเองเนี่ย ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงของเสา เขาเจ้ามี3เสาเนาะเสาแรกไปแล้วคือเสา เศรษฐกิจเฮาเอิ้นว่า AEC บัดนี้เสาที่2เลยบัดนี้กำลังอยู่เสาที่2เสาที่2คือเสา สังคมและวัฒนธรรม Socio Cultural Pillar เป็นช่วงที่ เสาที่2เป็นช่วงของเสาศิลปวัฒนธรรม สังคม ที่นี่ หมายความว่าไงหมายความว่าสิมีการ แลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมขึ้นหลังจากที่มีการค้าการขาย ทางด้านเศรษฐกิจไปแล้ว ที่นี่ก็มีการติดต่อสัมพันธ์กันทางด้าน ศิลปวัฒนธรรมภาษาสังคมที่บัดนี้ พอมันมีแนวนี้ แล้วมันประจวบกับ เส้นทางคมนาคม จักหน่อยนี่ เส้นทางคมนาคมโดยการริเริ่มของจีน ที่พัฒนาเส้นทางสายไหมเก่ามาเป็น เส้นทางสายไหมยุคนี้เรียกว่าเส้นทางสายไหมใหม่ซะ เขาเจ้าก็สิเชื่อมต่อโลกอันนี้มีผลกระทบต่อเฮาหลาย ต่อขงเขตนี่แหละในย่านนี่ก็คือของอาเซียน ที่นี่ คนที่อยู่ในโขงเขตนี่ทั้งเทิงขึ้นไป มีแต่พี่แต่น้องเฮาเด้อยู่ในประเทศต่างๆบ่ว่าจะเป็นพม่าอินเดียจีน เวียดนาม พม่า เฮามีพี่มีน้องเฮาหมดคือพี่น้องไต ไทยลาวเนี่ยอันเดียวกันเด้อครับ มองในแง่ภาษายิ่งใกล้ชิดกัน พวกนั้นเพิ่น อาศัยอยู่ในประเทศต่างๆนั่น เพิ่นยังใช้ภาษาเก่าเฮาอยู่เด้ เป็นภาษาเก่าเฮา ผมเสียดายเพราะหยัง เพราะว่าตอนที่ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ผม ติดต่อสัมพันธ์กับเขาเจ้านี่ ผมต้องใส่กลับไปใส่ภาษาเก่าเลยครับบางทีก็คิดไปหาคำผญาพุ่นเด้ คำเก่าๆเฮา ก็สื่อสารกับเขาเจ้าได้ บัดทีนี้ก็เลย มาคิดว่าช่วงนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เฮ็ดช่องนี้ ก็เลยนำเอาคำศัพท์พวกนี้ล่ะมานำเสนอกัน เพื่อ เฮาสิได้ติดต่อสัมพันธ์กับพี่น้องไทยพี่น้องไตเฮา พี่น้องลาวเฮาบ่ต้องเว้าถึงเพราะว่าลาวกับเฮามันอันเดียวกันอยู่แล้ว ใส่ภาษาเดียวกันเฮากลับไปแน่เฮาก็เว้าเขาเจ้าได้แล้ว เทิงลาวก็สิได้ประโยชน์นำด้วยครับผู้ใดเป็นคนลาวเพราะว่าบางคำในภาษาไต ก็บ่คือกันก็มีหรือคือกันหรือท้าวไปท้าวมาเนี่ยหมายถึงสืบค้นไปสืบค้นมาเนี่ยแม่น ต้นรากศัพท์คำเดียวกันเฮาก็สิได้เข้าใจไปพร้อมกันเนาะ พอเฮาเชื่อมต่อกับพี่น้องเฮา ในประเทศต่างๆที่ว่ามา พี่น้องเฮาก็สิเป็นสะพานให้เฮา เชื่อมไปหาประชาชนที่อยู่ในประเทศนั้นๆที่เขาเจ้าอยู่พี่น้องเฮาเนี่ยแหละในประเทศต่างๆนั่นแหละที่เข้าใจกิจการภายในดี ฮู้จักเส้นสายฮู้จัก ระเบียบสังคมฮู้จักกฎหมายฮู้จัก สภาพสังคม เศรษฐกิจสังคมการเมือง การทหารพุ่นละ ลงไปฮอดศิลปวัฒนธรรม บัดนี้เฮาก็อาศัยเพิ่นนี่แหละเป็นสะพาน เชื่อมต่อกับ คนกลุ่มต่างๆในประเทศต่างๆบัดนี้ ภาษาเฮานี่เป็นเครื่องมืออันแรกเลย ที่เฮาสิไปรู้จักพี่น้องเฮาสิทำความเข้าใจสื่อสารกันหันมาเป็นพี่เป็นน้องคือเก่า ง่ายๆครับสำหรับคนอีสานกลับไปสู่รากเหง้าของเฮาจักหน่อยแล้วก็ อาศัยคำพวกนี้แหละ สิได้เชื่อมต่อกับเขาเจ้า แล้วเฮาก็สิมี บ่ว่าเฮา <laughs> อาจสิเป็นรุ่นหลังจากเฮา รุ่นลูกรุ่นหลาน สิได้ใช้คำพวกนี้เพราะหยังเฮาจินตนาการไปบ่ถึงหรอกครับ ว่าอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยมันสิเป็นจั่งใด ความ เร็วของ ทุกอย่างมันเร็ว ในอัตราเร่งแหละเฮาคิดบ่ออกหรอกว่ามันสิขนาดใดเฮาต้องเตรียมตัวไปก่อนเตรียมตัวที่ดีที่สุดบ่ต้องลงทุนหยังหลาย <laughs> คือกลับไปสู่รากเหง้าของเฮา แล้วก็เอามาใส่ในอนาคต ผมถึงเอิ้นว่านี่แหละคือการ back to the future กลับไปสู่อดีตแล้วเอาอดีตมาใส่อนาคตอดีตของเฮาคือศัพท์เก่าๆเฮาเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำพวกนี้มันสิมีความหมายสิมีประโยชน์เด้ เวลาเฮาไปอยู่ในลงพื้นที่แท้ๆเนี่ยเฮาคิดบ่ออกเลยครับ ติดสำเนียงเพิ่นแหน่ถ้าผู้ใดอยู่ทางพม่าติดสำเนียงพม่า เว้าความไทยความลาวเนี่ยแหละแต่ว่าติดสำเนียงทางพม่าไป เว้าทาง จีนทางนั้นเพิ่นก็สิติดสำเนียง จีนติดสำเนียงเวียดนามติดสำเนียงพม่าติดสำเนียง อินเดียไปละ แต่ว่าถ้าเฮาจับหลักให้มันแน่น เฮาก็สิ สืบเท้าหรือสืบคนได้แล้วเฮาสิเข้าใจเฮาสิสื่อสารกับเขาเจ้าอย่างน้อยเฮาก็มี ภาษีดีกว่าผู้อื่นล่ะเพราะว่าเฮา คุ้นเคยกับภาษาพวกนี้เฮากลับไปรื้อฟื้นจักหน่อยเฮาก็เข้าใจแล้ว บัดนี้ผมเลยเอา คำพวกนี้มาโดยอาศัย สารานุกรม ภาษาอีสานไทยอังกฤษของดร.ปรีชาพินทองเป็นตัวหลัก เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาสิไล่จากกอไก่ฮอนกฮูกครับ เพื่อที่เฮาสิบ่ตกหล่นแล้วก็เฮาสามารถที่สืบค้นได้ง่ายแล้วก็จัดเก็บได้ง่ายนำ เฮาใส่ไว้ใน ต่อไปนี้มันอาจจะบ่แม่นมือถือก็ได้ <laughs> มันอาจจะอยู่ในไสจักอย่าง เวลาเฮาไปก็ค้นคำคราวเดียวมันก็ขึ้นมาเฮาคีย์ปุ๊บมันก็ขึ้นมา พอขึ้นมาเฮาก็ใส่เว้าเขาเจ้าได้เนาะอันนี้ผมคิดว่ามันสิมีประโยชน์ต่อพวกเฮา คนอีสานต่อลูกต่อหลานในอนาคตตอนนี้เขายังบ่เห็นหรอกคุณค่าของมัน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิฮู้ อันนี้คลิปที่3เฮาก็มาเริ่มต้นคำของเฮาเลย คำแรก สำหรับคลิปนี้ก็คือคำว่ากง กอไก่งองูนั่นล่ะกอโอโกโกงอกง สระโอมันลดรูปมันบ่เห็น <laughs> ก็เหลือแต่กอไก่กับงองูอ่านว่ากง มานี่กงนี่ ถ้าผู้ใดกลับไปสู่อดีตสมัยเป็นเด็กน้อยยังเคยเรียนอยู่เด้ครับบางคนเนี่ยเคยเรียนนี่เอา ผู้ใหญ่เอาไอ้ ไม้ไผ่ มาแล้วเฮ็ดเป็นคือตีนล้อรถนี่นะ เอามาโค้งแล้วก็มัดดีๆซะแล้วเอาไม้ตี เอิ้น ผมบ่รู้ว่าเอิ้นหยังเขาเอิ้นกงนั่นแหละ เรียนล้อนะเรียนกี่ล้อกัน <laughs> บ่แม่นว่ากี่ล้อที่ไอ้ <laughs> ใส่มีแฮนหรือหยังจับเด้ว่ากิ่งล้อบ่แม่น อันนี้ใส่ตีไล่กันไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆม้วนเด้อครับ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นกง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ากงเนี่ยหมายถึงไอ้หยังที่มันม้วนๆกลมๆเนี่ยแหละเป็นรูปวงกลมเนี่ยคือกง จำไว้อย่างหนึ่ง กงเป็นคำนามหมายถึง อันนี้ <laughs> เป็นภาษาทางการจักหน่อย กงหมายถึงเขต หรือแดน หรือบริเวณ หรือสิ่งของที่มีลักษณะเป็นวงกลมที่ผมว่าน่ะอันนี้คือกงจำไว้ว่ามันเป็นกลมๆบริเวณนี่แหละอันสิแหละนี่จำไว้ บัดนี้กงความหมายที่สองนี่คือเป็นคำกริยาบางหันเป็นคำนามเนาะ เป็นคำกริยา หมายถึงการดื้อ พยศ ขัดขืน เป็นคนดื้อนะ แล้วก็บ่ฟังคำสั่งสอน ก็เอิ้นว่าคนโกงหรือ คนโกงก็ได้เด้ ขี้โกงนะ <laughs> กงกงก็ได้โกงก็ได้ความหมายคล้ายๆกันอันเดียวกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใส่กงนะ แล้วก็ บัดนี้เฮามาเบิ่ง เพราะว่ากงเนี่ย เอาไปอยู่ทางหน้าเอาไปอยู่ทางหน้าคำอื่นมันก็สิกลายเป็นอันอื่นไปเด้ บัดนี้เฮาเบิ่งว่า คำที่พวกใดที่ เฮาเอากงไว้ทางหน้าได้มีคำหยังแหน่มันหมายความว่าจั่งใด อ้าว คำแรกครับกงกวย กงกวยเวลาเขียนต้องเขียนกงไกว ไกวเป็นภาษาเขียน แต่ว่าอ่านเขาอ่านว่ากงกวยคือกวยลูกเลยนะไกวเปลภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าไอ้เพิ่นว่าแต่ว่าเขาเอิ้นว่ากวยอู้ <laughs> กวยอู้ลูกก็คือไกวคำนี้ <coughs> บ่มันเขียนว่ากวยเด้อครับกอไก่ว่าแหวนกอไก่สระอัวยอยักษ์บ่แม่นต้องเขียนว่าไกวนี่แหละ มันเป็นคำเดียวกับภาษาไทยแต่ภาษาไทยเพิ่นอ่านตามคำ แต่คำอีสานหรือภาษาลาวเฮาอ่านว่ากวย มันกวย มันกวยคือมัน <laughs> มันโยนไปโยนมามันกวยเวลากวยอูกลูกบัดนี้กงกวยคือหยังบัดนี้ กงกวยคือ ผู้ใดเคยเห็นว่าเป็นนั่นเห็นผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดคือเหล็กสว่านครับ กงกวยน่ะเหล็กสว่านเนี่ยภาษาเก่าเหล็กสว่าน อันที่สองเนี่ยเอากงไปไว้ทั้งหน้าคำว่าแก้ว อ่านว่ากงแก้ว กงแก้วเนี่ยคือหยัง กงแก้วนี่ใช้ประโยชน์นำพวกที่เป็น <laughs> หมอหูห้า หมอโหรานั่นแหละ หมอโหราศาสตร์หรือหมอดูหมอม่อ เพิ่นสิเฮ็ดดวงชะตาคนนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็น จักรราศีนะ กงแก้วเพิ่นเอิ้นกงแก้วหรือกงชะตา หรือดวงชะตานั่นแหละ อันที่สามนี่ กงค่ำ กงค่ำนี่ <laughs> ในภาษานิทานนี่หมายถึงราชรถพุ่นเด้ <laughs> ราชรถราชรถคือหยัง ราชรถสมัยโบราณคือเกียนเฮาเนี่ยแหละ <laughs> เกียน กงค่ำเนี่ย ค่ำแปลว่าทองครับ คือ <laughs> เอาเกียนมาประดับนะมันก็กลายเป็นเอิ้นว่ากงค่ำนั่นคือราชรถหรือกงค่ำเนาะ บัดนี้ เอากงไปใช้ทั้งหน้าคำว่าจักร กลายเป็นกงจักรเลยบัดนี้ กงจักรคือหยังกงจักรคือกงเกียนนั่นแหละ กงเกียนกงล้อ กงรถ ซุมนี้เอาเป็นกงจักร ที่เฮาฮู้จักว่าเป็นกงจักรเหมือน อาวุธของ พระกฤษณะ กฤษณจักร จักรกฤษนะ เป็นอาวุธประจำกายของพระกฤษณะ กงจักรที่ ทหารบกเพิ่นเอามาใส่เป็น ตราสัญลักษณ์ อันนี้ก็กงจักรคือกัน จักรในสมัยก่อนเนี่ยมันบ่แม่นจักรแบบที่ เฮาเข้าใจเด้ จักรก็คือหมายถึงกลไกของมันที่มันนั่นแต่ว่าในความหมายแท้ๆของมันคือกงเกียนกงล้อกงรถเนี่ยเฮาเอิ้นกงจักรก็ได้ บัดนี้กงอีกคำหนึ่งนี่ ไปใส่ในกรณีที่มันเป็น คำบุพบท เช่นคำว่าที่หรือใน ถ้าเอาไปใส่ทั้งหน้าเนี่ยหมายถึงที่หรือในหม่องหันละหม่องที่เอามาเติม ก็คือคำว่ากง กงชมพู่ กงชมพู่นี่หมายถึงในชมพู่หรือที่ชมพู่เลย ที่หรือในนะ ชมพู่คือหยัง <laughs> ในชมพู่ทวีป ชมพู่หมายถึงแผ่นดินหมายถึงประเทศหมายถึงที่จริงอะความหมายก็คือ ชมพูทวีปก็อยู่ในอินเดียโบราณเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาเวลาเฮานั่นเฮาก็ใส่ทั่วไปว่าชมพู่ชมพู่โลกลุ่มหมายถึงโลกเขานั่นแหละ กงชมพู่ก็คือในโลก <laughs> หรือที่โลกนั่นแหละ อันนี้ความหมายของมัน ต่อมานี่ กงดินอันนี้ บ่ยาก เพราะว่ากงแปลว่าเขตแปลว่าดินแดนอยู่แล้ว กงดินก็คือเขตที่ดินนั่นแหละเขาเอิ้นกงดิน วันนี้ต่อมาคือกงน้ำก็คือกัน เขตน้ำหรือนานน้ำ ต่อมาคือกงพัด กงพัดคือหยัง กงพัด คือบักปิ่นใหญ่ <laughs> หรือสีลม หรือรหัสเวียดนามก็ได้เด้ รหัสเวียดนามที่มันหมุนลื่นๆใกล้ๆดอกทิวลิป <laughs> ในประเทศฮอลแลนด์ <laughs> สีลมเพิ่นเอิ้น ก็ อันนี้แหละ เฮาเอิ้นว่ากงพัด บัดนี้คำต่อมาคือกงหัน กงหันคือหยัง <laughs> กงหันคือกังหันนั่นแหละคำเดียวกัน คือรหัสเวียดนาม มันหมุนมันหมุนแล้วเอาน้ำขึ้นมาน้ำขึ้นมาเอาเข้าไร่เข้านาเฮา นั่นคือกังหัน หรือกงหัน รหัสเวียดนามเขาก็ว่าเนาะ หรือกงพัดก็ได้เด้คือบักปิ่นใหญ่เนี่ยแหละ <laughs> ต่อมาคือกงพื้น พื้นก็คือแผ่นดิน กงพื้นก็คือเขตแผ่นดิน ต่อมากงเมืองกงเมืองคือเขตเมืองอันนี้บ่ยากเนาะ บัดนี้กงราชกงราชครับ กงราชนี่หมายถึง เขตเมืองหลวง บัดนี้คำต่อมาคือกงราชมณเฑียร อันนี้คือหยังคือเขตเฮือนหลวง เขตเฮือนหลวงก็เขตพระราชฐานนั่นแหละเขตที่อยู่ส่วนพระองค์เป็นที่ละโหฐาน เขาเรียกว่ากงราชมณเฑียร ต่อมาคือกงโลกกงโลกก็ คือเขตของโลกคือขอบเขตจักรวาลนั่นแหละคือกงโลก ต่อมาคือกงวัด วัดตัวนี้วัดตะนี่ครับ วัดตะก็แปลว่าหมุนเวียนคือกันกงที่มันเวียนไปมันเป็นวงนี่ หาจุดเริ่มต้นก็บ่ได้หาจุดจบก็บ่ได้คือหมุนไปเรื่อยๆอันนี้คือกงวัด วัฏฏะสงสารที่เฮาเอิ้นเฮารู้จักกันหมายถึงสังสารวัฏนี่แหละ <laughs> สังสารวัฏก็คือ มันไปเรื่อยๆหมุนไปบ่ฮู้จุดเริ่มต้นบ่ฮู้จุด สิ้นสุด นั่นคือวัฏฏะสงสารที่เฮาอยู่ในซุมื้อนี่เฮาก็อยู่ในวัฏฏะสงสารที่ว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่แหละ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอยู่นี่แหละคือกงวัฏเนาะ ต่อมาคือกงสถานอันนี้ก็บ่ยากก็แปลว่าสถานที่หรือถิ่นหรือที่กงสถาน บัดนี้คำต่อมา คือกงเสด็น กงเสด็นอีหลีแล้วหมายถึงพันธุ์ไม้ หมายถึงไม้ชนิดหนึ่งอะนะพันธุ์ไม้ชนิดหนึ่ง ยามมี ลูกมาล่ะมีผลมีหมากมีฝักมันออกมามันจะแตกแตกแล้วมันกระเด็นนะเป็นการ แพร่ขยายพันธุ์นั่นแหละของระบบธรรมชาติ กงเสด็นในลาวนี่มันเป็นชื่อหมู่บ้านแล้วก็เป็น แหล่งผลิตเหล้า กินแล้วหัวตีดิน <laughs> เหล้ากงเสด็นต่อมานี่กงหลา กงหลาผู้ใดฮู้จักหลาพวกหลาในกงในกงหลาเนี่ย แม่ใหญ่เพิ่นปั้นหลอดอะนะ บาดนี้ กงห้วยกงห้วยก็บ่มีปัญหาก็คือเขตห้วยนั่นแหละ เอาคำว่ากงผ่านไป บัดนี้คำต่อมาเนี่ยคือคำว่ากง มีสองความหมาย กงอันแรกเนี่ยหมายถึงมันเป็นคำนามหมายถึง ผู้มีความเก่งกล้าสามารถเขาเอิ้นกง อันนี้กง กงคำที่สองนี่เป็น คำวิเศษ หมายถึง โค้ง โค้งงอนนะผู้ใดคิ้วกง คิ้วกงหรือคิ้วโกงอันเดียวกันนี่ครับสระโอกับสระโอนะ กงกับโกง บ้านเฮาเอิ้นคิ้วกง แต่คนไทยเอิ้นว่าคิ้วโกง อันนี้คิ้วโกงบ้านเฮาเอิ้น บัดนี้กงคำที่สามเป็นคำกริยาคือกงหนานะนาวนี่ล่ะกงออกมากงหนากงสอนกงธนู บัดนี้คำที่ใส่คำว่ากงไปนำหน้านี่มีอยู่คำเดียว คำว่ากงเกื้อ กงเกื้อหมายถึงการเกื้อกูลการอุดหนุนการเจือจุนกันนั่นแหละกงเกื้อเนาะ บัดนี้ เอาคำที่สามไปเลยเป็นคำที่สามคำว่ากง กงคือหยัง กงคำนี้เป็นคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์คือหยัง <laughs> คือ adjective adjective คือหยังคือคำที่ไปขยายคำนามนะให้มันชัดเจนขึ้น เช่น คำนี้เป็นคำคุณศัพท์แปลว่ากลมแปลว่าม่นแปลว่าใหญ่ก็ได้ อีหยังที่มันใหญ่ๆ ใส่คำว่ากงเข้าไปเช่น ผ้าที่ตาใหญ่ๆนะเอิ้นว่าผ้าตากง เห็ดใหญ่ๆก็เอิ้นว่าเห็ดตากง บัดนี้เอาก้งไปใช้น้ำหนาคำก็สิเป็นอีกความหมายหนึ่ง ก้งตะเว้นตะเว้นก็คือตะวันตะวันก็คือพระอาทิตย์ ก้งตะเว้นก็คือหยังที่มันเป็นก้ง ก็คือพระอาทิตย์ทรงกฎ บ้านเฮาเอิ้นว่าก้งตะเว้น หรือเกิ้งตะเว้นเกิ้งก็ได้นะเกิ้งก็เป็นวงๆคือกัน มื้อนี้ได้ตั้ง3คำบ่ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเฮาเวลาเฮาไปฮอดพื้นที่มันเนี่ยมันสิมีประโยชน์เราจะคิดเห็นคุณค่าของมันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ